ในหมู่บ้านชนบทอันเงียบสงบของประเทศออสเตรเลีย มีวัวตัวหนึ่งที่ไม่มีใครคาดคิดว่าจะกลายเป็นประเด็นถกเถียงระดับโลกในวงการวิทยาศาสตร์ วัวตัวนั้นชื่อ เวโรนิก้า วัวพันธุ์บราววีอายุราว 13 ปี วัวบ้านบ้านที่ใช้ชีวิตในฟาร์มเหมือนวัวทั่วไป จนกระทั่งวันหนึ่ง เจ้าของฟาร์มเริ่มสังเกตเห็นพฤติกรรมบางอย่างที่ไม่ธรรมดาเลย เจ้าของฟาร์มเล่าว่า เวโรนิก้ามีความสนใจแปลกกว่าวัวตัวอื่นมานานหลายปี เธอมักเล่นกับกิ่งไม้หรือเศษไม้ที่ตกอยู่รอบคอก ไม่ใช่แค่เขี่ยหรือกัดเล่น แต่เป็นการจัดตำแหน่งและถูตัวเองอย่างมีเป้าหมาย เพื่อเกาบริเวณที่เอื้อมไม่ถึง โดยเฉพาะหลังและลำตัวส่วนบนที่แมลงรบกวนบ่อยๆ พฤติกรรมนี้เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ไม่เคยมีการฝึกจากมนุษย์มาก่อน เรื่องนี้ไปถึงหูของนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยสัตวแพทย์ในกรุงเวียนนา พวกเขาจึงตัดสินใจทดลองอย่างเป็นระบบ หนึ่งในอุปกรณ์ที่ถูกนำมาใช้คือ แปรงด้ามยาวธรรมดาธรรมดาที่มนุษย์ใช้กันทุกวัน ผลที่ได้ทำให้ทีมวิจัยต้องทบทวนความเข้าใจเดิม เกี่ยวกับสัตว์ฟาร์มใหม่ทั้งหมด เวโรนิก้าไม่ได้แค่ใช้แปรงด้ามยาวแบบสุ่มสี่สุ่มห้า เธอสามารถเลือกใช้ด้านที่เป็นแปรงเกาหลังและลำตัวด้านบน ซึ่งต้องการแรงเสียดทานมากกว่า และเมื่อเป็นบริเวณที่บอบบาง เช่น ใต้ท้อง เธอก็กลับด้านมาใช้ปลายด้ามไม้แทนอย่างเหมาะสม ที่น่าทึ่งยิ่งกว่านั้นคือ วิธีการควบคุมอุปกรณ์ เธอใช้ลิ้นและฟันในการจับ กลับมุม และจัดตำแหน่งแปรงด้วยความตั้งใจชัดเจน นักวิจัยชี้ว่า พฤติกรรมนี้เข้าเกณฑ์ของสิ่งที่เรียกว่า การใช้เครื่องมืออย่างแท้จริง ซึ่งก่อนหน้านี้มักพบในสัตว์ที่มีระบบประสาทซับซ้อน เช่น ลิงชิมแปนซี อีกา หรือโลมา มากกว่าสัตว์เลี้ยงในฟาร์มอย่างวัว เมื่อคลิปและรายงานการสังเกตพฤติกรรมของเวโรนิก้าถูกเผยแพร่ออกไป ข่าวนี้ก็แพร่กระจายอย่างรวดเร็วไปทั่วโลก จากโซเชียลมีเดียไปจนถึงสื่อวิทยาศาสตร์ และสำนักข่าวต่างประเทศ ประเด็นสำคัญไม่ได้อยู่ที่ความน่ารัก หรือความแปลกของคลิปเท่านั้น แต่คือการที่มันท้าทายสมมติฐานดั้งเดิมว่าการใช้เครื่องมือเป็นความสามารถที่จำกัดอยู่แค่ในกลุ่มไพรเมทหรือสัตว์ป่าบางชนิด นักวิจัยจำนวนมากเริ่มตั้งคำถามใหม่ว่า เราอาจประเมินความฉลาดและศักยภาพในการเรียนรู้ของสัตว์ฟาร์มต่ำเกินไปมานาน วัวอาจไม่ได้เป็นเพียงสัตว์ที่ตอบสนองตามสัญชาตญาณเท่านั้น แต่สามารถสังเกต ทดลอง และแก้ปัญหาในชีวิตประจำวันได้มากกว่าที่เคยคิด สุดท้ายแล้วเรื่องราวของเวโรนิก้าไม่ได้เป็นเพียงคลิปไวรัลชวนยิ้ม แต่กลายเป็นกรณีศึกษาที่ถูกอ้างอิงในวงวิชาการ ในฐานะตัวอย่างของพฤติกรรม การใช้เครื่องมือในสัตว์ที่ไม่เคยมีรายงานชัดเจนมาก่อน และเป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ทำให้มนุษย์ต้องหันกลับมามองสัตว์รอบตัวด้วยสายตาใหม่ สายตาที่เปิดกว้างและถ่อมตัวมากขึ้น